เข้าในงานแล้วนะคะ
นี่ทุกคนงานข้างในชัด
ไหน
ใหญ่ยาว
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ก็
คือคนเต็ม
น่าสนใจ
เราไปดูว่าอาหารจะมีอะไรมั่งที่น่าส่นใจที่จะดึงดึงดูดปากของเรา
ใช ดึงดูดใช่
โอ้มึงมารู้แล้วนี่มึงมารู้แล้วมึงมารู้แล้ว
Udah anu udah anu ni
มึงมารู้แล้ว
lagi dak mana ni
Dah lu gitu.
Tidur coba.
Duk leh hulu ni. ทุกคนวิจะให้ทุกคนได้ดูนะฮะอาหารคือแบบไฮโซไฮโซมาก อยู่ที่บ้านมากินข้าวกับบูดูนะ อยู่ที่บ้านกินข้าวกับบูดูเดี๋ยววิจะให้ทุกคนได้ดูอาหารงานเลี้ยงคือปังปุริเย่ชารา
แนะนำนะคะรายชื่อคณะกรรมการ
สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับ คือทุกคนวีจะบอกว่า พรุ่งนี้ทุกคนวีต้องเดินทางไป สุราษฎร์ธานี <laughs> ก็คือวีต้องเดินทางไปที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ ไปแข่งกีฬากล้วยไม้เกมครั้งที่สี่ก็คือเป็นครั้งที่สิบนะฮะ เป็นครั้งแรกของ V ครับที่ได้ไปสุราษฎร์ธานีนะฮะแล้วก็ที่ได้ไปแข่งกีฬากล้วยไม้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นปีสุดท้ายของวีนะฮะเพราะว่า สองสาม ปีที่แล้วไม่ได้ไปนะเพราะว่าโควิด สิบเก้า ระบาดก็เลยยุติไม่ได้ไปนะฮะปีนี้เป็นปีแรกของ V ครับที่ได้ไปสุราษฎร์ธานีไปแข่งกีฬานะ แล้วก็วิจะบอกว่าวิก็ได้เสื้อมาแล้วของกีฬาที่วีเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะฮะก็คือของมหาลัยให้นะวีได้สองตัวปีนี้นะครับทุกคนชารา นี่หนึ่งตัว อ่าอันนี้จะอ่าที่เป็นแขนแบบนี้ก็คือจะเป็นวอลเลย์บอล indoor ปีนี้จะเป็นสีขาวนะฮะสีขาวคือสะอาดบริสุทธิ์เออแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือชารา นี่ก็จะเป็นชายหาดอ่าพอจะพอเป็นกีฬาชายหาดก็จะเป็นแขนสั้นแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นแบบครั้งแรกของวีด้วยที่แข่งชายหาดนะฮะโอ้ไม่รู้ว่าจะร้อนหรือไม่ร้อนมันก็ต้องสู้อยู่แล้วนะฮะอืม แล้วก็วิจะบอกว่า อืมวิจะไปสุราษฎร์ปีนี้อ่ะเป็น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 ความรู้สึกที่แบบว่าวีดีใจนะแบบวีที่วีได้ไปนะฮะแล้วก็พอวีเคยสั่งทุเรียน ทุเรียน อะไรวะทุเรียนระเบิดนี่แหละในเพจเนี่ยของสุราษฎร์ธานีเออวีก็ได้ซื้อนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือวีต้อง จัดกระเป๋า หน้าที่ของวีคือจัดกระเป๋าครับนี่ทุกคนกระเป๋าอยู่นี่เองชารา นี่ วีต้องจัดกระเป๋า อืมต้องจัดกระเป๋าแล้วหนึ่ง เออเพราะพรุ่งนี้ต้องเดินทางพรุ่งนี้ออกเดินทางทุกคนวีจะบอกว่าหกโมงสี่สิบห้าล้อหมุนอาจารย์บอกแบบนี้ฮาโดเรื่องแบบนี้วิรู้สึกว่า วีครับต้องตื่นแต่ปกติเนี่ยวีตื่นเช้าอยู่แล้วอ่ะเนาะแต่ก็ต้องตื่นเหมือนกัน นี่วีจะจัดกระเป๋า อืม ดูวีจะพาเสื้อกี่ตัว อ่านี่หนึ่งอันนี้เสื้อแฟนวิก็พาไปแฟนไม่รู้ พาไปจ้ะ อันนี้ทุกคน ก็พาไปจ้ะ อันนี้ทุกคน ก็พาไปจ้ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแฟนเหมือนกันก็พาไป
Club.
หัวเข่าของวีก็พาไป เออ แล้ววีขออนุญาตจัดของทุกสิ่งทุกอย่างนะเอ่อของใช้ของวีนะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน คือตอนนี้ทุกคนวีกำลังจะไปที่สุราษฎร์ธานีนะฮะวีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลาระยะเวลากี่ชั่วโมงนะเพราะเป็นครั้งแรกของวีที่จะไปสุราษฎร์ธานีนะ ก็วีจะบอกว่าตอนนี้คือวีขึ้นรถกับผู้ชงผู้ชายนะไม่ได้ขึ้นกับผู้หญิงนะปกติเหมือนที่วีไปตรังแต่ก่อนก็จะขึ้นกับผู้หญิงแบบนี้รวมตัวกันแต่นี่ไปกับผู้ชงผู้ชายอะไร
สู้ไหมสู้ไหม
สู้อยู่แล้วเพราะเพราะว่าปีสุดท้าย
สุดท้ายวางเรียนไหม
ที่ต้อง นะ
วางเรียนไหม
ก็ต้องหวังเพื่ออาจารย์และก็เพื่อตัวเองแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือ
ฝากเชียร์ฟุตซอลด้วยนะครับ
เออฟุตซอลสู้ๆนะแล้วก็วอลเลย์บอลนะฮะแล้วก็วิจะบอกว่ากล้วยไม้เนี่ยเป็นครั้งที่สิบและเป็นครั้งสุดไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเป็นครั้งแรกของวีที่จะไปแข่งที่วีเคยบอกนะเพราะว่า กล้วยไม้ สองสามปีที่แล้วมันมันมันโควิดไนน์ทำมาเล่นไม่ได้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สุราษฎร์ว่า จะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
น้องอานุชว่าไงไปสุราษฎร์
ไม่ได้ฟิตเลยไม่ได้อะไรเลย
แต่เราก็ต้องเจอเนาะ
เราก็ต้องเจอ
เออแล้วพี่จะบอกว่าเวลาพี่ไปสุราษฎร์เนี่ยเออน้องอนุต้องต้อง ต้องดูแลพี่ด้วยนะพี่กลัวแบบคนฉุดพี่ประมาณนี้ไง
ได้ค่ะ โอเคไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวดูแลให้
เพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่มีใครไม่มีกล้าแบบไม่มีใครกล้าฉุดพี่เพราะพี่แข็งแกร่ง
ใช่
แต่คนที่เราจะไปกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้อง
อนุหยิบมา พี่อันหนึ่ง อ่านี่เขาเรียกอะไรนี่ เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าอ่าอะไรนะ ขนมอะไรนะ
บอกบอกเองเนี่ย ใช่ไหมก็เรียกอะไร
เอ่อคูเวปะ
ขนมทอดขนมทอดมันมันมีข้างในนี้มันจะมีถั่วเขียวสนับประมาณ
ถั่ว เออ
สุดดะเว้ย
ก็น่าสนใจ
ทอดกับน่าสนใจ
<laughs> อร่อยก็อร่อยนะพี่วีพี่วีซื้อที่ไหน
สุดะ สุดะเว้ไหม
สุดะมาก
ซื้อที่บ้าน ถ้าอันนู้นแบบไม่โทรแบบไม่โทรจิกพี่มันเก็บพี่ก็ซื้อเยอะกว่านี้อีก
เอาเหรอพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม อยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> พี่บอกว่าอยู่หน้าซอยน้อง
อืม ตอนนี้ซื้อจากบ้านเลยซื้อน้ำซอยซื้อ
อ๋อตรงตรงอันนั้นเหรอ
อืม
แล้วพี่วีซื้อสองไม่ทำไมพี่วีให้น้องอ่ะ
พี่วีซื้อหกพี่ไปให้แฟนสี่แล้วสองพอ
ให้แฟน อ๋อพี่วีแฟนพี่วีกินเยอะเนาะ
เพราะพี่วีอร่อย
<laughs>
<laughs> ดูทุกคนข้างหลังเบาะว่างสองที่นั่ง ตอนนี้ทุกคนพี่วิทย์ถึงแล้วนะฮะที่อบตสงขลา ไม่ใช่ตอนนี้พี่วิทย์ถึงแล้วนะที่ปั๊มเชล ปั๊มเชลที่ที่สงขลาแล้วก็เราเราจะมาไอ้นั้นนะจะมาเบิกเบี้ยเลี้ยงเนาะกี่พันนะ
สี่พันค่ะ สี่พันเลยนะพี่วี
เอ่อวีต้องเบิกเบี้ยเลี้ยงสี่พันนะสี่พันบาทเพื่อจะมากินข้าว
ใช่ ใช่
นี่อยู่ที่ปั๊ม
ปั๊มเชล
ปั๊มปั๊มปั๊มเชลเออ ที่สงขลา ก็อีกประมาณจะถึงสุราษฎร์ก็ไล่ชั่วโมงเนาะ
หลายชั่วโมงเลย อีกหลายชั่วโมง
กะหกนะ กะมีผ้าไหม ล่าสุดทุกคน ขอบคุณครับเฮ้อนุ วาสปังหุดดkita dua.
จบค่ะ
Ha, puasa
ใครยูทูบเหรอ
puasa pangah huduh wi. Duduk diri sikit pun. People มาทำอะไรนี่
อ้าวสวัสดีค่ะ
มาทำอะไรครับผม
มาแข่งกีฬาค่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะจริงเหรอ ไม่ใช่จบแล้วเหรอ
อ๋อเขาเล่นได้สิทธิพิเศษ
เพราะว่าเราสวย เรามันหน้ายืนหนึ่งของมกชยาลาใช่ไหมนี่ยืนหนึ่งของมกชยาลา
ใช่ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
แฟนมันสวยมากแฟนมันหล่อมากแต่ว่าเสียดาย
บ้า
มันคารากาซังเนาะ ทุกคนวิจะบอกว่านักกีฬาวอลเลย์บอลผู้หญิงนะทุกคนดูแลกินแบบ กินแบบจุกๆมากวิจะบอกว่าต้องที่หนึ่งพวกเธอเรียนทองต้องกลับมาเพราะว่าแต่ละคนที่วิสังเกตกินแบบไม่หยุดเลยเพราะว่าอร่อยใช่ปะ ใช่ไหม อ่าต้องที่หนึ่งเราก็ต้องที่หนึ่งนะเพราะเราปังอยู่แล้วเพราะเราเคยติดติด
เราก็ต้องที่หนึ่งอยู่แล้วแน่นอน
ติดอะไร
ติบอะไรนะ
ทีมชาติ
ติบกิ๊ด
คือตอนนี้ทุกคนวิทย์ถึงแล้วนะฮะที่มหาวิทยาลัยสุราษฎร์ธานีวิจะบอกว่า
สวัสดีค่ะ
หลับตลอดทางใช่ไหมอนุช
ใช่
หลับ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 แล้วก็พอตื่นมาอ้าวถึงแล้วเหรอตอนนี้วิก็อยู่ที่พักเดี๋ยวไปดูที่พักว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่า ในนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจะนอนกันหกคนแต่วิจะดูห้องก่อนว่าเป็นยังไงเนาะเนี่ยลากกระเป๋าละหนึ่งใช่ไหมจ๊ะอนุ
ใช่ค่ะ
จะไปทำรอเหรอ
ไปทำร็อกค่ะไปอุมร็อกค่ะอุมร็อก เพิ่งตื่นนอน
คือตอนนี้ทุกคนพี่วีกำลังจะลงทะเบียนเพราะว่าวีต้องลงทะเบียนก่อนเพราะว่าวีสองคนต้องนอนห้อง วี ไอ พี เนาะใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่าห้องต้องนอนห้อง วี ไอ พี ระดับ V ครับเนาะไม่ใช่
ใช่ อย่างเราเรา
ใช่แต่ถ้านอนไม่ได้นอนห้อง วี ไอ พี คือ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่ใช่เราเราใช่เรานอนห้องแอร์ค่ะ
ใช่มันจะคารุกซัง ตัววี ไอ พี คือตอนนี้ทุกคนพี่วีกำลังจะไปหอพักด้วยเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ฉันก็เออเนี่ยลาก็แล้วหนึ่งหอพักชัยยาอะไรไม่รู้ หนักอ่ะเขาข้างในเนี่ย มันคือประสบการณ์ เฮ้ เฮ้มันจานอะไรดีเลย อืมสิ แล้วก็เหรอ ถึงแล้วเหรอขอบคุณครับ กว่าจะถึงหอพักนะมหาลัยกว้างมากทุกคน คือทุกคนวิถึงแล้วนะหอพักก็คือรหัสสองหนึ่งศูนย์ห้าเนาะเออเดี๋ยวเราไปเจอพรุ่งนี้ต่อว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าจะเปิดพิธีพรุ่งนี้ใช่ไหมนุช
ถูก
เออตอนนี้คือร่างกายแบบอยากพักแล้วก็อาบน้ำไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวผู้ชายชุดมึงอะทำไง
ถูก ไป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 
มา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 ดูห้องน้ำ
อะ ไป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  ข้างในห้องแล้วข้างในอุ้ย โอ้ปังมากพี่หญิง Morning นะครับทุกคนคือวีจะบอกว่าปีนี้ วีได้บัตรสองนะครับทุกคนเป็นวอลเลย์บอลชายหาดแล้วก็ indoor นะฮะเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่า เออมันแข็งแกร่งอ่ะเออแล้วแต่เดี๋ยววีต้องแข่งชายหาดประมาณ สิบเอ็ดโมงนะฮะแล้ววีจะบอกบรรยากาศไม่ร้อนเลยส่วนตัววีวีเป็นคนที่ขาวอยู่แล้ว <laughs> เวลา วีเล่นบอลชายหาดเนี่ยมันไม่ดำไงใช่ไหมอนุช
ใช่ครับ
อืมเธอสู้ไหมอ่ะ
สู้อยู่แล้วค่ะ
ชายหาดเนี่ย
สู้
สู้เท่ากับสู้
สู้ก็คือสู้
อ่าสู้เพราะว่าปีสุดท้ายเราต้องสู้นะ
เจอกับอะไรมัน
ใช่แต่ว่า
เจอกับอะไร
น่าจะไม่ลงเพราะว่า
เพราะว่าให้นี่ให้ตัวตึงของมกชยะลา
ให้ให้ให้ตัวตึงลงใช
หยุด่แล้ว
เออ
เจออะไรครับวันนี้เจอ
เบอร์
มึงจะลงได้ไงมึงไม่ได้นอนเมื่อคืน
ผักค่ะ
มึงได้ใช้กับพ่อทางค่า
ลาเต้ใช้ลาเต้
ไม่กีตาร์ก็คือตัวแทนซีเกมแล้ว
อ่าสรุป สรุปกองทัพต้องเดินด้วยท้องกินไทยบายบายแกลงไปหาของกินก่อน
ใช่ เจอไม่อยู่ใน
บายจ้าแต่เดี๋ยวต้องแข่งใจหาดนี่ทุกคนในราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะก็จะมีข้าวเหนียวไก่ทอดเขาเขาขายข้างในปุระเยระสนาอยู่ได้
หอบบุลฮาเย
อ๋อปกติ kitaนาอยู่แล้วไงย่อเดี๋ยวนาอยู่อยู่ก็พี่ นาอยู่เละตา
นายุสากล
ฮะkitaนาอยู่ป่ะ
Kita naik celau.
นายุ
Kitaนาจะเลือกจับไปดักทองได้
นายุมาเลย
เดี๋ยววิจะ เลือก ไก่ของ แม่สลักก็บ้านนั่นเลย
งงมาก
อยู่ดีๆก็
อยู่ในป่าแล้ว
คือจะบอกว่าทุกคนแบบสนามแบบ มันไกลเนาะ
จริง
แล้วถ้าแบบวีเดินแบบเนี้ย
ๆก็คือหอบค่ะ
ก็คือหอบไม่ได้แข่งเออนวลสนามอยู่ตรงนู้น
ไม่ฝาดปะ ไม่สาบอ่ะ
ยังไงอนุช อนุชอนุชเดินเหรอ
แล้วแต่เพียงแล้วขึ้นรถอ่ะ
วี ไอ พี วี ไอ พี ไง คือทุกคนวีจะบอกว่าตอนนี้วีถึงแล้วนะที่สนามชายหาดโน่นนู่น วีจะบอกว่าร้อนมากสุดปาได้มาสายแล้วหรอ
เด้
ปาน้ำแบบนุตุบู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 
มาชาอัลลอฮ์
สู้ไหม
โซ
อนุชสู้ไหม สู้ไหม
แต่ร้อนมากสู้
สู้ต้องสู้ดูแลทุกคนหน่อย เอามา
สนาม
สปอร์ตปาเดดุละไอดุละเกาะเลย
ดีดับเบิลนั่นเหรอ
ไปไปอยู่ฝั่งนู้นไปฝั่งนี้มันร้อน ช่วยเป็นกำลังใจให้วีหน่อยทุกคน
เด
Aku kena kena cia.
วีว่าอัมโพโลเสิร์ฟดีจังเลย
เอ้ยยังตาลุตุอ่ะเด้อ คือทุกคนวิจะบอกว่าแข่งเสร็จแล้วชายหาดคือแบบร้อนมากร้อนจริงๆนะฮะปรากฏว่าแต้มคือสองหนึ่ง
เราได้บางคน
แล้วรถมาส่งเพราะว่าเราเดินไม่ไหวเนาะเพราะว่าเราคือ V I P สามคนนี้
ก็คือ ใช่ก็คือ
V I P
ก็คืออยากจะบอกว่าแข่งวันเนี้ยแข่งชายหาดของพี่วีกับ
ปังมาก
น้องสาวนะคะก็คือปังไม่ไหว
ปัง
ก็คือเล่นแต่ หนักอย่างเดียวไม่ใช้สมองเลยงงมา
หนัก
งง
ก
หนักค่ะพี่โต
มาก
ตีหนักๆก็คือแบบ
ก็คือ
ก็คืออ่ะ
ปังไม่ไหว
ปังไม่ไหวแต่ว่า ก็คือดีใจก็คือชนะหนึ่งเซต
แต่เดี๋ยวเอาใหม่เนาะเออสองหนึ่งเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
อ่าอันยอง
อายองเซโย
ค่ะ
คือทุกคนวิจะบอกว่าคือตอนนี้คือวิต้องไปแข่ง indoor ต่อนะฮะเพราะว่าชายหาดเมื่อกี้เราเข้าอะไรนะ
เข้ารอบสี่แล้ว
ที่สองในสายที่สองในสายถ้าชนะก็ชิงที่หนึ่งถ้าแพ้ก็ชิงที่สาม
ถูกต้อง ถูก
กิตบันเน่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ระดับนี้ก็ต้องชนะอยู่แล้ว
อ่าเพราะว่ามีโค้ชอยู่ข้างๆงปะนิกลาก็นิกลาก็อยู่แล้วข้างๆสนามแล้วตอนนี้กำลังเดินจะไปแข่ง
แน่นอน เออ
indoor คู่แรกของ indoor นะฮะแล้ว ไม่ต้องห่วงเพราะว่าคนตีกลางคือยืนหนึ่ง
ฉ่ำอยู่แล้วพี่กลาง
ของปุยนุ่น ใช่ไหม
ไม่ค่ะตีกลางกินยาคุมค่ะ
กินยาคุมถ้าไม่กินยาคุมก็ตีไม่ได้ยาคุมเป็น number one ของเราอ๋อนี่ยาคุมยาคุมส่วนพี่วีคือยาพาราอ๋อขอนุ่งก๊อปป่ะเนาะ
number one กินยาคุม ยาพารา อนุยาโรคจิต
อืมอันนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยนะทุกคนอยู่แบบ
ใช่ค่ะทุกคน
เงียบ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 ได้ไม่ใช่อยู่แบบเงีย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 บอะไรได้
เงียนเงียน อ่าเออเออ
ไปสนามละ
อยู่แบบเงียนเงียน
ตอนนี้ทุกคนวีอยู่ในสนามวอลเลย์บอล indoor เลยเนาะนี่อยู่กับอาจารย์อาจารย์ให้กำลังใจผมหน่อยครับ
สู้ๆค่ะ
จริงๆอาจารย์ให้กำลังใจแบบให้ผมแบบตื่นเต้นนั้น
อ๋อเหรอ
พี่เจหาได้แล้ว
เก่งมาก
โอเค
อ่ามีกองเชียร์มาบอกว่าตบดีมากเลย
ตบอะไรตบเน็ตอ่ะ อนุชพันพลือ เอาไม่รู้ ตอนนี้ทุกคนพี่วีกำลังจะเข้างานเข้างานคืองานเลี้ยงของกล้วยไม้เกมครั้งที่สิบ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ก่อนที่จะเข้าต้องมีบัตรนี้ใช่ปะ เนี่ยต้องมีบัตรนี้ก่อนถ้าไม่มีบัตรนี้คือเข้าไม่ได้
บัตร ใช่ บัตรนี้ก็ได้บัตรนักศึกษาก็ได้
เดี๋ยวพี่วีจะให้ทุกคนดูข้างในว่าจะปังแค่ไหนเนาะ ไปเซ็นชื่อ คือตอนนี้ทุกคนต้องต้องต้องอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ต้องใส่ wristband นี้ค่ะเพื่อเพราะว่าจะจะเข้างานเอ่อ education
เออ ใช่จะเข้างาน วี ไอ พี ข้างในเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทีมเราทีม วี ไอพีเนาะ
แล้วก็มีบัตรไว้โหวตแล้วก็มีนี่อ่ะ นี่ไอเนี่ย ลุ้นใช่ไหมลุ้นของข้างในพี่ใส่ให้ผมด้วยครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะเราได้แล้วมาละ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกูยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
เออ
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอะไรล่ะ
นี่แค่นี้เหรอ ขอบคุณ นี่ทารา
พระราม
สวยไหม
เราได้แล้วบัตรสวย
มึงอ่ะสวยไหม โอเค ไปไปไปข้างในแล้วก็มีมินิด้วยเนี่ย
เออไปแค่นี้บ๊ายบาย แล้วเรามาดูเรามา
รหัสนี้เก็บไว้ดีๆเล็กมากอาจจะได้ได้ทงได้ทงอาจจะกลับไป
ใช่ เออจะได้ จะไป
กลับไปปุ๊บแบบ ยังไงอ่ะ
ยังไงล่ะจะได้รางวัลอะไรแบบนี้ก็เข้าในงานแล้วนะคะ
ได้ของแล้ว ดีทุกคนงานข้างในชัด
ทาดา
ใหญ่ยาว
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ก็
คือคนเต็ม
น่าสนใจ
เราไปดูว่าอาหารจะมีอะไรมั่งที่น่าส่นใจที่จะดึงดึงดูดปากของเรา
ใช ดึงดูดใช่
โอ้มึงมารู้แล้วนี่มึง มารู้หรอมึงมารู้หรอ
Udah anu ni, lagi dak mana ni? Udah anu ni.
มึงมารู้หรอ
Lagi dak mana ni?
ดารู้กิด
Sini coba.
เดี๋ยวเลยฮุลูนี่ ทุกคนจะให้ทุกคนได้ดูนะฮะอาหารคือแบบไฮโซไฮโซมากอยู่ที่บ้านมากินข้าวกับบูดูนะอยู่ที่บ้านกินข้าวกับบูดูเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูอาหารงานเลี้ยงกับปังปุริเย่ชารา
ใช่ ช้านะ
ทุกคนดู มีแกงส้มแล้วก็
มี มี
แกงส้มต้มยำแล้วก็เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกอะไรนะ
มีกระโปรง เอ่อ
ปลา
ปลาปิ้งเอ้ยไม่ใช่
ปลาปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะปังปุริเย่แล้ววิจะบอกว่าถ้าวีอยู่สองคนคือข้างหน้านี้คือไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะนะไม่เหลือกินให้จุกๆก็ให้ปังๆเพราะพรุ่งนี้ก็กลับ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 มากลับมกชแล้วนะเออเดี๋ยวจะกินให้จุกๆงานเลี้ยงนี่คือคุ้ม
ต้องพูดเยอะไม่เหลือจ้ะ กลับบ้าน กลับชละ ให้คุ้มค่ะให้คุ้มถ้าถ้า
คุ้มหรือไม่คุ้ม คุ้มมาก
ถ้าหมดและถ้าหมดก็ไปเติมใหม่
ใช่คือแบบปังปุริเย่แล้วดูหน้างาน
ค่ะ ดูหน้างานแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปขอกินก่อนพี่วี
ดูหน้างานนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปขอกินก่อนพี่วีหิว
ทาดา
มกชค่ะ
เหมือนประกวดเองเลยทีเดียวนะคะ และ คณะกรรมการท่านที่สองค่ะดรปฏิวาชัยแก้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ
แต่ว่าตลาดค่ะเพราะว่าสวยเกิน
ตอนนี้ทุกคนกำลังประกวดดาวเดือนนะกำลังเดินอยู่ปังปุริเย่งานนี้แบบสนุกสนุกไหมอนุ
สนุกมากค่ะทุกคนก็คือแบบ
สนุกแบบตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากอยากลงแข่งเองอ่ะ
ก็ตื่นเต้น มันมันได้เจอลายมหาลัยนะพอเราเจอลายมหาลัยปุ๊บ
ลายมหาลัยหลายๆอย่างแล้วก็คือดูปุ๊บอยากแข่งเลยอ่ะ
เออแล้วกับข้าวคือปังมากอร่อยอร่อย
ใช่ขอดูขอดูแบบเวที
เออ
ก็คือแบบ
อร่อยกับข้าวอร่อยปังปุริเย่
อยากลงแข่งเอง
แล้วแล้วมันมีอะไรด้วยเนี่ย มันมีอะไรนะรหัสที่เราจะได้ทองเนี่ย
ก็จะโอ้เหลือนี่
คือตอนนี้ทุกคนพี่วีก็กำลังจะ let's go นะฮะก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าจะอำลารายการกล้วยไม้เกมครั้งที่สิบ
Yes
ก็คือมัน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 รู้สึกว่าเออสองวันนี้เราก็เต็มที่อะเนาะ แต่จะบอกไม่ว่าเราได้ได้เท่าไหร่ไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้องบอก
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วใครอยากรู้ก็ไปดูในในเพจของกล้วยไม้เกมครั้งที่สิบเพราะว่ามกชยะรับฟังอยู่แล้วนะเรื่องกีฬาแบบนี้
ถูกต้อง
แล้ววิจะบอกว่าอนุรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าเพราะว่าเรา มาปีแรก
อ๋อปีแรกไปแล้วก็เป็นครั้งเป็นสุดท้ายเออ
ปีสุดท้าย
แล้วก็มีน้องคิวเหรอเนาะที่อยู่อีกประมาณสองปีปีเดียวพอปีหน้าหยุด
ปีหน้าเราก็ไม่อยู่แล้ว ใช่หนึ่งปี หนึ่งปี
ใช่ไหมหยุดใช่ไหมเออแล้วก็ไม่ใช่บอกว่าเวลาไปก่อนนะครับสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีได้ผัวแล้วใช่ไหมสามคนเมื่อคืน
อ๋อไม่ที
ได้ไหม
สุราษฎร์ทำถึงมากครับ
อืมจริง
สามล้านเมื่อคืนสามล้าน
มาเลย ก็คือก็คือได้ผัวเมื่อคืนอมควยเสร็จแล้วก็แยก
อันนี้ กระดานเกียร์
ก็แหละเองค่ะ
ใครใครใครที่ดูคลิปนี้อยู่
แล้วบีวีต้องไปเซ็นเซอร์อ่ะมึง
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะทุกคน
มันจะลืม
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 ง